ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับในช่วงเวลานี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับแล้วก็เป็นประจำนะครับที่เราจะได้ร่วมพูดคุยกันนะครับในประเด็นเรื่องราวเกี่ยวต่างๆเกี่ยวกับสังคมนะครับกับรองศาสตราจารย์ดร.อัชราชลายนนาวินนะครับคณบดีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วแหละครับสวัสดีครับอาจารย์อัชราครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์ครับพูดถึงเรื่องราวของการเสพติดเนี่ยนะฮะบางทีบางคนอาจจะมองหรือว่านึกถึงเรื่องราวของยาเสพติดหรือว่าสารเสพติดต่างๆแต่ว่าพฤติกรรมต่างๆที่เราทำเป็นประจำเนี่ยนะครับมันก็อาจจะบ่งบอกถึงเรื่องราวของการเสพติดได้เหมือนกันนะครับอาจารย์ครับอย่างเรื่องของคนที่ติดเหล้าติดเบียร์อะไรเงี้ยนะครับก็เป็น alcoholic ไปนะครับส่วนพฤติกรรมต่างๆที่มีในสังคมไทยเนี่ยยังมีอีกไหมครับที่ไม่ได้จำเป็นว่าต้องติดในเรื่องราวของยาเสพติดครับแต่ว่ามันเป็นการเสพติดในเรื่องราวของพฤติกรรมที่ทำอยู่เป็นประจำอย่างเงี้ยครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ก็ได้มีการพูดถึงเนาะในเรื่องของเทรนด์ของวัยรุ่นในต่างประเทศนะคะที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ
ครับ ครับ
จากการเสพติดของแบรนด์เนม ซื้อของแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมครับ
ก็มาถึงเทรนด์ที่เรียกว่า YONO เนาะ หรือว่า
ครับ
you only need one นะคะคือ
อืม
เราต้องการแค่สิ่งเดียวเท่านั้น ใช้ของที่มีคุณภาพดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ซึ่งในปัจจุบันค่ะ อย่างที่บอกอะนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยค่ะก็มีสภาพทางเศรษฐกิจเนาะ แล้วก็สภาพทางจิตใจเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน
ครับ
นะคะ บางคนก็รู้สึกว่ามีความสุขค่ะที่ได้ดูทีวีนะคะ บางคนก็มีความสุขที่ได้สะสมของอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งภาวะเสพติดการช้อปปิ้งค่ะ ก็ถือว่าเป็นผลกระทบนะคะ ที่เกิดขึ้นค่ะกับคนที่มีภาวะสุขภาพของจิตนะคะ
อืม
หลายๆคนด้วยกันในปัจจุบันค่ะ
ครับ
ซึ่งถ้าบางคนเนี่ยนะคะ เกิดการทะเลาะกับคนในครอบครัวอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
อาจจะมีภาวะการแยกตัวจากสังคม หรือเกิดภาวะซึมเศร้าหรือว่าวิตกกังวลอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะชอบที่จะซื้อของเวลาเครียดนะคะ
อืม
เสพติดการช้อปปิ้ง
<chuckles> ครับ
นะคะ ซึ่งอาการนี้นะคะ ไม่ใช่แค่ผู้หญิงเป็นนะคะ ผู้ชายก็เป็นเหมือนกัน
อ๋อเป็นได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะครับสำหรับอาการนี้นะครับอาจารย์ครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งบางคนเนี่ยนะคะ ก็อาจจะมองว่าฉันซื้อของก็เป็นเรื่องปกตินะคะ
อา
บางคนก็อาจหาเหตุผลนะคะ ว่าอุ๊ยเราแบบว่า healing ourselves อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือแบบว่า
<chuckles> ครับ
ปลอบประโลมจิตใจเราทำงานเหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยนะคะ การซื้อของเนี่ยมัน
อืม
แค่แบบไม่ได้ทำให้เราเสียหายอะไรมากมายเพราะว่าเรามีความทุกข์มีความเครียดการที่จะให้รางวัลตัวเองสักนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะคะก็
อืม ครับ
ไม่ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดปกติอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่จริงๆแล้วเราก็ต้องมานั่งเช็คตัวเองนะคะว่าสิ่งที่เราจับจ่ายใช้สอยกันอยู่ทุกวันนี้ค่ะเป็นแค่เรื่องปกตินะคะหรือว่าเป็นโรคทางด้านของสุขภาพจิตกันแน่
อืม อา
นะคะบางครั้งเนี่ยการช้อปปิ้งมากเกินไปค่ะก็กลายเป็นปัญหาสุขภาพจิตได้นะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งเราก็เรียกโรคนี้ว่า shopaholic นั่นเองหรือว่า shopaholic นั่นเองนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งโดยทั่วไปค่ะเราก็มักจะใช้คำนี้ค่ะล้อเล่นเนาะกับเพื่อนเราที่ชอบซื้อของอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
<chuckles> ครับ
หรือว่าเมื่อใครสักคนเนี่ยค่ะกลับมาจากห้างสรรพสินค้าอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
ด้วยการหอบของมาแบบพะรุงพะรังนะคะ
ครับ
เราก็อาจจะพูดเล่นว่าโอ้ย you going to be shopaholic นะคะหรือว่า
อืม
คุณกำลังจะกลายเป็นนักเสพติดการช็อปแล้วนะอะไรเงี้ยนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยอาการเหล่านี้เนี่ยมันเป็นภาวะที่มีอยู่จริงหรือไม่
อืม ครับ
นะคะหรือว่ามันเป็นพฤติกรรมปกติของคนที่ชอบช้อปปิ้งนะคะ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะจริงๆการซื้อของเยอะๆเนี่ยนะคะ
ครับ
มันก็เป็นอาการป่วยนะคะที่คล้ายกับโรคพิษสุราเรื้อรังนะคะหรือว่า
อืม
แอลกอฮอลิซึมเหมือนกัน
ครับ
นะคะหรือว่าการติดยาเสพติดเหมือนกันนะคะ
ครับแล้วทีนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดเราจะสังเกตพฤติกรรมกันยังไงครับอาจารย์ครับว่าเป็นอย่างงั้นหรือว่าเขาทำแล้วมันเป็นเรื่องราวของจิตใจที่คิดไปเองหรือเปล่าว่าช็อปแล้วหายเครียดหรือว่าไปทำอะไรอย่างงี้แล้วหายเครียดเนี่ยครับอาจารย์ครับ
ค่ะบางคนนะคะคุณเอก็รู้สึกดีนะที่ได้เดินดูของ
ครับ อืม
อาจารย์ตอนเด็กๆเนี่ยอู้ชอบมากเลยในการที่จะแบบเดินซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ยนะคะรู้สึกว่าเป็นการผ่อนคลาย
<chuckles> อา ครับ
รู้สึกดีเมื่อได้เปรียบเทียบราคาแล้วเราได้ซื้อของที่มีราคาถูกไม่ใช่ว่าซื้อของแพงเราจะเป็น
อืม
shopaholic เสมอไปนะคะ
ครับ
การซื้อของราคาถูกแต่ว่าซื้อเยอะๆเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นโรคได้เหมือนกันนะคะ
<chuckles> ครับ
แล้วก็เราก็จะรู้สึกดีแค่ช่วงเดียวค่ะ
เออ
แล้วพอซื้อเสร็จแล้วเราก็จะรู้สึกผิดนะคะเพราะว่าเกิดภาวะหนี้สินอะไรตามมามากมายหรือว่าแม้กระทั่งต้องโกหกคนที่บ้านหรือว่าคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
<chuckles> ครับ
เราก็ยังจับจ่ายด้วยนะคะหรือว่าบางคนเนี่ย
อืม
เห็นของแล้วก็คิดว่าอุ๊ยเดี๋ยวก็ได้ใช้เดี๋ยวเราก็ได้ไปต่างประเทศเราซื้อเสื้อหนาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม <chuckles> ครับ ครับ
ก็กลายเป็นว่าซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้ค่ะคุณเอ
ครับ
บางครั้งเนี่ยนะคะก็ซื้อซ้ำ โอ้อาจารย์มีอยู่ช่วงหนึ่งซื้อซ้ำของเดิมๆก็เยอะเหมือนกัน
อืม ครับ
นะคะเพราะว่าเราไม่ได้มีการ categorize หมวดหมู่ของของอย่างบางทีเนี่ยเนยซื้อมาแล้วนะคะจนแบบว่ามันหมดอายุแล้ว
อืม
ก็ซื้อมาอีกซื้อมาอีกจนแบบว่าพบว่าในบ้านเนี่ยค่ะมีเนยอยู่ประมาณ
อืมๆ อืม
4-5 ก้อนได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วหมดอายุไปแล้วครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อา ครับ
ซึ่ง การซื้อของซ้ำๆเดิมๆนะคะหรือว่ามีปัญหาอื่นๆตามมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เช่นการทะเลาะกับคนในครอบครัวเพราะว่า เป็นหนี้เป็นสินนะคะหยิบยืมคนนะคะรอบตัวมาซื้อโกหกคนในครอบครัวนะคะว่ามีคนให้มาหรือว่าบอกว่าของเนี่ยมีราคาถูกกว่าของจริงที่ซื้อแล้วก็พอซื้อมาแล้วบางคนเนี่ยนะคะ
อื ม อืม ครับ
หลบๆซ่อนๆด้วยเอาไปซ่อนไว้ตามที่ต่างๆบางทีก็ไม่รู้ว่าซ่อนไว้ที่ไหนด้วยเหมือนกันนะคะ
<chuckles> จนลืม <chuckles> ครับ
ถ้าการแบบนี้นะคะคุณอาจจะเป็น shopaholic หรือว่าเป็นโรคเสพติดการช้อปปิ้งนะคะ
อืม
ซึ่งถ้าหากว่าใช่เนี่ยนะคะ
ครับ
ก็หมายความว่าเราก็มีอาการที่ไม่ต่างจากการเสพติดรูปแบบอื่นๆค่ะเช่นการติดสุรานะคะหรือว่าการติดยาเสพติดนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ส่งผลเสียนะคะต่อพฤติกรรมนะคะแล้วก็ส่งผลเสียต่อความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวด้วยแล้วก็ยังสร้างความเสียหายให้กับคนรอบข้างด้วยนะคะถ้าหากคุณเนี่ยมีสินเชื่อนะคะร่วมกับคนที่เป็น
อืม
shopaholic นะคะหรือว่าแต่งงานนะคะคุณก็ต้องรับผิดชอบหนี้สินของพวกเขาด้วย
อืม ครับ
นะคะแล้วการใช้จ่ายที่ขาดการควบคุมเนี่ยค่ะก็ทำให้เครดิตทางการเงินเนี่ยมันเสียไป
อื
นะคะก็นำไปสู่ปัญหาเศรษฐกิจภายในครอบครัวได้
ม
นะคะ
อืมครับทีนี้เนี่ยต้นเหตุหรือว่าสาเหตุของการที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Shopaholic แบบนี้นะครับอาจารย์ครับมันมีจุดเริ่มต้นไหมครับเผื่อว่าหลายๆคนอาจจะตอนเนี้ยรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าฉันจะเริ่มแล้วหรือว่ายังไงครับอาจารย์จะสังเกตจากอะไรได้บ้างครับอาจารย์ครับ
<chuckles> ถ้าจริงๆนะคะอาจารย์ลองสังเกตตัวเองนะคะ
ครับ
ช่วงที่มีการช็อปเยอะๆนะคะ
ครับ
หรือว่าช็อปออนไลน์เยอะๆเนี่ยเป็นช่วงที่เราอยู่ในภาวะเครียด
อื
สังเกตนะในช่วงโควิดเนี่ยค่ะ
ม <chuckles> ครับ
ซื้อของแบรนด์เนมนะคะแล้วก็ราคาของแบรนด์เนมที่พุ่งสูงขึ้นเนี่ยนะคะ
เออ ครับ
มียอดเนี่ยสูงกว่าช่วงที่โควิดหายอีกนะคะคุณเอ
ครับ
นะคะเพราะว่าความเครียดก็น่าจะส่งผลเนาะ
อื
ต่อเรา
ม
นะคะในการที่ ถ้าเกิดเรามีกำลังซื้อในระดับหนึ่ง
ครับ
นะคะเราก็อาจจะไม่มีปัญหาแต่ถ้าเราไม่ได้มีกำลังซื้อแต่เราอยากได้และเราซื้อโดยที่เราก็ไม่ได้มีศักยภาพที่จะจ่ายนะคะมันก็อาจจะส่งปัญหาได้
อืม อืม ครับ
นะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากหลายสาเหตุแต่พบว่าผู้หญิงเนี่ยจะเป็นมากกว่าผู้ชายค่ะ
อื ม ครับ
หนึ่งก็คืออาจจะเกิดจากการแสวงหาการยอมรับจากผู้อื่น
อื
นะคะหรือว่า seeking approval นะคะบางคนเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มี
ม
self esteem หรือว่า
อืม
ไม่มีความเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเองนะคะ
ครับ
เราก็คิดว่าของเนี่ยมันจะสามารถทำให้เกิด self worth นะคะหรือว่าเกิดแบบคุณค่าในตัวของเราได้
อืม ครับ
นะคะอย่างเช่นแบบล่าสุดก็มีข่าวที่ ดาราออกมา present ว่าแบบโอ้ร่ำรวยอะไรเงี้ยนะคะ
อืม
ไปเที่ยวสถานที่แพงๆช้อปปิ้งของนะคะ วันเดียวเป็นหมดเป็นหลายล้านบาทอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
แต่ในความเป็นจริงก็คือหยิบยืมคนอื่นมาซื้อของอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อื ม ครับ
ก็อาจจะเป็นเกิดมาจาก seeking approval
อืม
เกิดอาจจะโดนแบบมีภาวะที่อันนี้ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นประเด็นของดาราท่านนี้นะคะ
อืมครับ
แต่ว่าคนที่มีอาการที่ต้องการการยอมรับจากผู้อื่นเนี่ยค่ะ อาจจะเกิดจากการที่ไม่ได้รับการยอมรับในวัยเด็กก็ได้นะคะหรือว่าเกิดจากการที่มีภาวะความยากจนอะไรเงี้ยนะคะ
อืม อืมครับ ครับ
ในวัยเด็กอะไรเงี้ยนะคะ
อืม
ซึ่งคนเหล่านี้เนี่ยนะคะ ก็จะรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ แล้วก็พบว่าการช้อปปิ้งเนี่ยนะคะ ก็ทำให้เกิดการยอมรับจากคนรอบข้างอย่างน้อยๆ
อืม
ก็ได้รับการยอมรับจากพนักงานขาย
ครับ
เดินไปไหนนี่แบบโอ้สวัสดีค่ะคุณท่านจะรับไวน์ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
หรือว่าเขาเนมชื่อเราได้
อืม
พนักงานขายแบบจำชื่อเราได้รู้จักชื่อเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
เราก็เกิดแบบว่าเอ๊ะ sense of approval จากคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
เรารู้สึกว่าเราได้รับการยอมรับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยก็จะซื้อของหนึ่งก็คือได้รับการยอมรับจากคนที่เรามีปฏิสัมพันธ์ด้วย
ครับ
นะคะ เวลาเราซื้อของหรือว่าเวลาที่เรา present ของที่เราซื้อมานะคะหรือชอบซื้อของให้ผู้อื่นเพื่อให้ได้รับความรักและการยอมรับจากสังคม
อืม อืม
อันนี้เราก็เป็นเหมือนกัน <laughs> ในบางครั้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
<chuckles> ครับ
สองค่ะ อาจจะมีความภาคภูมิใจในตัวเองต่ำนะคะ
อื
หรือว่า
ม
low self esteem นะคะ
ครับ
เขาเนี่ยต้องการที่จะได้รับความรู้สึกที่ดีขึ้นเกี่ยวกับตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้อเสื้อผ้าสินค้าแบรนด์เนมเนี่ยมันจะสะท้อนภาพลักษณ์ของตัวเองในแบบที่ เรา expect ว่าสังคมเนี่ยต้องการที่จะมองเราในแบบนี้ นะคะ
อืมครับ
ซึ่งนั่นก็หมายถึงว่าเขาอาจจะคิดว่าเขาอะไม่ได้มีค่ามาจากข้างในของตัวเองนะ หรือว่าศักยภาพหรือความสามารถของตัวเอง
อืม ครับ
แต่เขามองว่าเขาอะมีค่าจากของที่เขาใส่นะคะ หรือว่าของที่เขา
อืม
present นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะก่อให้เกิดการชอบซื้อของแบรนด์เนมชอบใส่ของแบรนด์เนมแบรนด์เนมทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ก็ทำให้ถ้าหากว่าเรา
อืม
ไม่ได้มีเงิน เราก็จะมีหนี้สินเพิ่มขึ้น
ครับ
แล้วถ้าหากเราไม่สามารถจัดการได้ แน่นอนค่ะว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็จะนำไปสู่ความไร้ค่า นะคะในตัวเองแล้วก็สิ้นหวังในตัวเองในที่สุด
อืมครับทีนี้เนี่ยเมื่อรู้ถึงเรื่องราวของสาเหตุแล้วเนี่ยนะครับอาจารย์ครับวิธีทางในการที่จะบรรเทาในเรื่องราวของพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยนะครับเราจะเริ่มต้นจากอะไรหรือว่าเราจะต้องเข้าใจคนที่เป็นมีพฤติกรรมแบบนี้ยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
คือเราก็ต้องมาดูนะคะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะเกิดจากอะไรนะคะยกตัวอย่างเช่นการมีสภาวะทางอารมณ์ที่ไม่มั่นคง
อืม ครับ
หรือว่า emotional instability นะคะหรือว่าคนที่มีภาวะความกังวล
อืม ครับ
เขาก็เหมือนกับว่าการซื้อของเนี่ยมันทำให้เกิดแบบเอนโดรฟินหลั่งเนาะภาวะแบบความสุขอะนะตื่นเต้นที่ได้เปิดของอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อาสารความสุข หลั่งไหลออกมา ครับ
เหมือนหลายๆคนที่ชอบซื้อกล่องจุ่มอะไรอย่างเงี้ยมันมีความตื่นเต้นเร้าใจที่แบบ
อา ครับ
เราได้แบบเห็นแบบของว่ามันคืออะไรมันจะเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่มีภาวะ anxiety นะคะหรือว่า depression หรือว่าความซึมเศร้าเนี่ยค่ะก็มักจะใช้วิธีการช้อปปิ้ง
อื
เนาะเป็นวิธีที่การระบายอารมณ์เราก็ต้องจับอารมณ์ให้เท่าทันความรู้สึกของเรา
ม ครับ ครับ ครับ
นะคะเวลาที่เราเริ่มจะมีความเครียดหรือว่า question in yourself เนาะหรือว่า
อืม
ตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมฉันไม่มีค่าอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
เราก็ต้องเท่าทันความรู้สึกว่าในสภาวะแบบนี้เราไม่ควรที่จะกดเข้าแอปช้อปปิ้งนะหรือว่าเราไม่ควรจะอยู่ห้างในสภาวะอารมณ์แบบนี้อะไรเงี้ยนะคะ
อืม <chuckles> <chuckles> อืมครับ
เราควรจะแบบอยู่แบบทบทวนตัวเองนะคะโดยที่เข้าใกล้สื่อโซเชียลมีเดียที่ทำการขายของให้เราอ่ะน้อยที่สุดเพราะว่าเดี๋ยวนี้ค่ะแอปพลิเคชันนะคะหรือว่าโทรศัพท์ที่เป็นสมาร์ทโฟนเนี่ยมันมีระบบ
อืม ครับ
AI ที่จับว่าเราเนี่ยกำลังอยู่ในสภาวะแบบนี้หรือเปล่า
อื
เนาะ
ม
แล้วก็เราอ่ะชอบเข้าไปดูสินค้าอะไร
ครับ
นะคะแล้วพอเราแบบทำงานหนักอะไรเงี้ยนะมันจะขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคุณเอว่า
ครับ
คุณเริ่มที่จะมีความเครียดแล้วนะ
อืม
การซื้อของเพื่อผ่อนคลายตัวเองเนี่ย
<chuckles>
มันเป็นการ healing นะมันไม่ผิดหรอกที่คุณจะทำแบบนี้อะไรเงี้ยนะคะคุณควรที่จะให้รางวัลตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
แล้วมันกลายเป็นว่าก่อให้เกิดความรู้สึกว่ากับสิ่งที่เราทำอ่ะมันไม่ผิด
อืม
เหมือนมี therapy อ่ะ
อา
มาให้การบำบัดเราเวลาที่เราเครียดอ่ะแต่
ครับ
แทนที่ therapy จะสร้างความรู้สึกดีให้กับเรากลายเป็นว่าสุดท้ายผลลัพธ์ก็คือทำให้เราเสียเงินอย่างเงี้ยค่ะคุณเอ
<chuckles> ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็ต้องหลีกหนีค่ะ
อืมๆ
วิธีที่จะไปหานะคะความสุขในการเดินห้าง
ครับ
นะคะสองก็คือถ้าสมมุติว่าคุณเป็นคนให้ความสำคัญกับวัตถุนิยมนะคะหรือว่า materialism นะคะบางคนเนี่ยเชื่อว่าคุณค่าของตัวเองเนี่ยขึ้นอยู่กับสิ่งที่เขาครอบครอง
อืม ครับ
นะคะ แล้วก็สมมุติว่าของเนี่ยค่ะเป็นของแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
มันก็จะสะท้อนภาพลักษณ์ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ร่ำรวย
อืม อืม
แล้วก็ได้รับการยอมรับนะคะหรือว่าดูดีในสายตาคนอื่นนะคะ
ครับ
เราก็ต้องพยายามชิฟตัวเองว่าที่เรามองว่าตัวเองแบบด้อยค่าแล้วเราไปให้ความสำคัญกับของในการ represent ค่าของตัวเองแสดงว่าเรามองว่าตัวเองไม่ดีพอหรือว่าไม่เก่งพอใช่ไหม
อืม อืมครับ
นะคะ แล้วเราจะ adapt ตัวเองอย่างไรที่จะทำให้เรายอมรับนับถือในตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
คืออาจารย์ลองสังเกตนะ บางคนนะ
อืม ครับ
ที่เขาแบบเติบโตมากับการที่พ่อแม่ชื่นชมทุกคนชื่นชมอยู่ในสังคมที่คนที่ยอมรับในความสามารถมากกว่าวัตถุสิ่งของอ่ะ
ครับ
เขาก็จะเติบโตมาเป็นคนที่ไม่ต้องการของแบรนด์เนมหรือว่าไม่ชอบของแบรนด์เนม ยกตัวอย่างเช่นบางคนอาจจะชอบในเรื่องของวัสดุรีไซเคิลชอบของรีไซเคิลมากกว่าอย่างเช่นความนิยมของตลาดประชาชนในทวีปยุโรปหลายๆประเทศนะคะก็
อืม ครับ
เริ่มในการใช้ของที่รีไซเคิลอะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่ได้
อื ม
represent ค่านะคะที่เป็นของแบรนด์เนมแต่ว่ามัน represent ทัศนคติ
อืมครับ
ว่าเราให้ค่ากับสิ่งที่มันเป็นของที่ดีต่อโลกไปให้ค่ากับความแบบว่าสร้างความยั่งยืนเนาะหรือว่า sustainability
ครับ
นะคะให้กับโลกมันสะท้อน attitude อะของคุณน่ะที่มองโลกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องชิปว่าตอนนี้การมองโลกมันไม่ได้มองที่วัตถุแล้วนะ
อืม ครับ
มันมองที่ทัศนคติว่าคุณมองโลกอย่างไร
อืม ครับ
แล้วคุณเป็นตัว represent สิ่งที่คุณสวมใส่สิ่งที่คุณใช้สิ่งที่คุณซื้อเนี่ยแหละมันสะท้อนทัศนคติของคุณที่มองตัวเองแล้วก็มองโลกแล้วก็สิ่งที่คุณอยากจะ represent ให้คนที่อยู่รอบตัวคุณเห็นว่าคุณเป็นคนแบบไหน นึกออกไหมคะ
อืม ครับ
ถ้าคุณให้ค่ากับของที่มันเป็นของแบรนด์เนมก็นั่นแสดงว่าคุณให้ค่ากับสิ่งของนะคะแต่ว่าถ้าคุณให้ค่ากับสิ่งที่มันสร้างความยั่งยืนอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้กับโลกก็แสดงว่าคุณให้ค่ากับสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับ
มันสะท้อน attitude เนาะเวลาที่เราซื้อของหรือว่าสวมใส่อะไร นะคะ
อืมครับ
หรือว่าถ้าเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบซื้อโดยที่ไม่วางแผนนะคะ
อืม
โดยการที่เราแบบซื้อของเกินงบประมาณอยู่เรื่อยเลยบางทีเดือนนึงเนี่ยนะคะซื้อของไปแล้ว
ครับ
70% ยังไม่ได้จ่ายสิ่งที่เราจำเป็นต้องจ่ายยกตัวอย่างใช้ค่าผ่อนบ้านผ่อนรถเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
<chuckles> เออครับ
เขาบอกว่าอันเนี้ยมันก็เป็นเยอะเหมือนกันสำหรับนักช็อปนะคะที่เป็นคนเสพติดการช็อปแล้วเขาก็จะซื้อของที่ไม่จำเป็นเพราะตอบสนองความอยากโดยทันทีเราก็ไม่ได้มีการวางแผนการใช้จ่ายนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องทำการวางแผนการใช้จ่ายแล้วว่าลองทำบัญชีรายรับรายจ่ายดู
อืม อืม
อาจารย์รู้สึกว่ามันได้ผลนะ
ครับ
คืออาจารย์เคยใช้แอปพลิเคชันนะคะในการทำบัญชีรายรับรายจ่ายอ่ะ พอเราเห็นสิ่งของที่เราซื้ออะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
คือมันชะงักพฤติกรรมการซื้อของเราได้นะ แต่ว่าอย่างที่บอกเราว่าแอปอย่างเงี้ยพอใช้ไปเรื่อยๆมันก็จะเริ่มให้เราเสียตังค์ละอะไรอย่างเงี้ยในการซื้อแอป
อืม อื มครับ
มันก็อาจจะยิ่งทำให้เราเสียเงินมากขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมครับ
แต่พูดถึงมันก็สะดวกสบายในแง่ที่ว่าเราซื้ออะไรเราก็สามารถกดไปเลยเราวันนี้เราซื้ออะไรบ้างเท่าไหร่เรารู้เลยว่า
อืม
ในแต่ละวันอะเราใช้จ่ายเท่าไหร่แล้วเราก็จะสามารถที่จะลดพฤติกรรมการซื้อของเราได้เลยนะ
ครับ
ในเดือนนั้นเวลาที่เราเห็นว่าเราเริ่มซื้อแบบมาเกินแล้วอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันยกตัวอย่างเช่นแบบอย่างโทรศัพท์อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราเห็นว่าคุณใช้เวลาอยู่หน้าจอเท่าไหร่พอเราเห็นอู้เราใช้เวลาเยอะเท่านี้เลยเหรออะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
อีกวันหนึ่งเราก็พยายามที่จะใช้เวลาให้มันลดลงอะไรเงี้ยค่ะ
อืมก็เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นนะครับถึงเรื่องราวต่างๆแล้วคนรอบข้างนะครับอาจารย์ครับเขาต้องมีความเข้าใจในเรื่องราวของอาการแบบเนี้ยหรือว่าคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยนะครับควรจะต้องยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ค่ะก็ต้องเข้าใจนะคะว่าอะไรคือสัญญาณนะคะว่าคนรอบข้างคุณเนี่ยเริ่มเป็นนักช็อปนะคะที่เริ่มเสพติดการช็อปแล้ว
อืม ครับ
เช่นซื้อของที่ไม่ได้วางแผนมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้นะคะบางคนนี่ยังมีป้ายราคาติดอยู่เลยนะ
อืม ครับ <chuckles>
แล้วอาจารย์ก็เจอบ่อยมากนะเวลาที่อาจารย์ซื้อของแบบออนไลน์อะนะคะ
ครับ
เขาก็จะมีแบบว่าซื้อมาแล้วก็บอกว่ายังไม่ได้ใช้เลยนะคะป้ายยังติดอยู่เลยซื้อมาแล้วใส่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม <chuckles> ครับ
หรือว่าเขามีความรู้สึกผิดหรือเสียใจไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากซื้อของอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าซ่อนของไม่ให้คนอื่นรู้นะคะแล้วก็ไม่สามารถหยุดพฤติกรรมการช้อปปิ้งได้หรือว่ามีหนี้สินนะคะเริ่มหยิบยืมคนรอบข้างมากขึ้นเรื่อยๆนะคะอันนี้เป็นสัญญาณเตือนละ
ครับ อืม อืม ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเริ่มที่จะแบบว่าหาแนวทางในเรื่องของการแก้ไขนะคะปัญหาเรื่อง
ครับ
shopaholic ของเราแหละ
อื
นะคะยกตัวอย่างเช่นการ
ม
distract ตัวเอง
อืมครับ
นะคะ คือเวลาที่เราเริ่มมีความเครียดอ่ะเราต้องใช้กิจกรรมอื่นอ่ะแทนการช้อปปิ้ง
อื
เช่น
ม
อย่างตัวอาจารย์เองเนี่ยอาจารย์จะแบบใช้วิธีการออกกำลังกาย
ครับ อื
อย่างเงี้ยค่ะ
มครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือทำยังไงก็ได้ให้เอนโดฟินมันหลั่งอ่ะแทนว่าช้อปปิ้งแล้วเอนโดฟินหลั่ง
อืม ครับ
มันมี activity อื่นไหมที่จะทำให้เรามีความสุขอ่ะนอกเหนือไปเรื่องของการช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อื ม ครับ
ก็ต้องพยายามที่จะหาสิ่งเหล่านั้นน่ะมาทดแทนเวลาเหล่านี้ที่เราใช้ไปในการช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แล้วก็ระบุว่าเราช็อปเพราะอะไร ตัว trigger อะไรที่เป็นตัวกระตุ้นเนี่ยให้เราเกิดพฤติกรรมเหล่านี้
อืม
อย่างตัวอาจารย์เองอาจารย์สังเกตนะว่าแบบช่วง
ครับ
PMS อะ
ครับ
เราจะมีการแบบอยากได้มากกว่าปกติ เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้สึกว่าโอเค
อืม
ใส่ตะกร้าไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออ ครับ
เราดูซิว่าพอหายจากอาการ PMS แล้วเนี่ย
ๆครับ
เรายังอยากจะกลับไปซื้ออีกหรือไม่อะไรเงี้ยนะ
<chuckles> ครับ
หรือเราอาจจะไม่ไปดูนะคะ อย่างหน้าฟีดอ่ะคุณกดชอบดูอะไรอ่ะมันก็จะ
อืม
pop up สิ่งที่คุณชอบดูใช่ป่ะ
ครับ
ถ้าคุณชอบดูของแบรนด์เนมของแบรนด์เนมขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อื
หรือว่าแม้แต่เพื่อนเราชอบดูอะไรอ่ะมันก็จะขึ้นสิ่งนั้นขึ้นมาในหน้าจอเรา
ม ครับ
นะคะเราก็สังเกตว่าถ้าเราไปตามเพื่อนที่แบบชอบดูแมวเลี้ยงแมวหรือตัวเราเองเนี่ยไปกดดูภาพแมวมากขึ้นเนี่ย
อืม
หน้าฟีดเหล่านี้มันก็จะลดลงเป็นรูปแมวมามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเท่าทันตัวเองค่ะว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เกิดการทริกเกอร์เนาะให้เกิดพฤติกรรมการช้อปปิ้งของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ลดสิ่งเร้าเหล่านั้นจ้ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเช่นอย่าเอาเงินใส่ไว้ใน
ครับ
digital banking เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
คือถ้าต้องคอยที่จะไปเบิกที่แบงก์บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้เราไม่มีตังค์ยังซื้อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องไปเบิกที่แบงก์ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมๆ อืม ครับ อืม
มันก็จะช่วยได้หรือว่าจำกัดการเข้าไปในแอปขายของนะคะหรือว่าการเข้าห้างสรรพสินค้าหรือว่าเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตบางคนก็อาจจะชอบแบบเดินดูของดูแล้วก็จะแบบหยิบมาสักอย่างสองอย่างอะไรเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
ก็พยายามใช้เวลาไปกับสิ่งอื่นมากกว่าอะไรเงี้ยนะคะ
อื ม
แต่ถ้าปัญหามันรุนแรงขึ้นเราก็ควรที่จะต้องขอความช่วยเหลือ
อืม
นะคะเช่นแบบการเข้ากลุ่มบำบัดนะคะหรือก็พูดคุยกับนักจิตบำบัดอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ
ก็อาจจะเป็นเรื่องจำเป็นเหมือนกัน
อืมนะครับก็เป็นประเด็นที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับในช่วงท้ายครับอาจารย์มีอะไรที่อยากจะฝากเพิ่มเติมอีกบ้างไหมครับ
ค่ะก็คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์นะคะตอนนี้ก็มีการเปิดนะคะหลักสูตรนโยบายสังคมและการพัฒนานะคะภาคภาษาไทยนะคะ
ครับ
แล้วก็ภาคภาษาอังกฤษนะคะซึ่งตอนนี้ก็กำลังเปิดรับรอบที่2อยู่นะคะก็จะสิ้นสุดประมาณสักช่วงต้นเดือนมีนาคมนะคะก่อนที่จะเปิดรอบ3แล้วก็รอบ4ต่อไปนะคะ
ครับ
ใครที่สนใจนะคะในส่วนของการเป็นนักนโยบายสังคมการทำงานกับ NGO CSR นะคะหรือว่าองค์กรระหว่างประเทศนะคะ
ครับ
ก็สามารถที่จะเข้ามาติดต่อสอบถามนะคะหรือว่าสมัครกันได้นะคะทั้งใน รอบพอร์ตนะคะระดับปริญญาตรีนะคะแล้วก็รอบต่อไปก็จะเป็น TGAT นะคะก็มายื่นคะแนนกันได้ในภาคภาษาไทยเราก็จะรับคะแนน TGAT อย่างเดียว
อืมครับ
นะคะใน รอบภาคภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะมีคะแนนภาษาอังกฤษด้วยอะไรเงี้ยนะคะก็
ครับ
ลองมายื่นนะคะดูนะคะถ้าสนใจที่จะเป็นนักนโยบายนักสังคมสงเคราะห์นะคะหรือว่านักทางด้านของพัฒนาสังคม
อืม
NGO
ครับ
นะคะองค์กรระหว่างประเทศนะคะอย่างเมื่อวันซืนอาจารย์ก็ได้มีการไปทำ MOU นะคะร่วมกับ
อืม
SCG นะคะก็พบว่ามีนักศึกษาที่จบจากคณะเรานะคะก็เข้าไปทำงานนะคะในส่วนของ
ครับ
HR เนาะที่ SCG ก็เกือบ10คนเหมือนกัน
อืม ครับ
ค่ะ
อืมครับสนใจก็สามารถไปสมัครได้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับรองศาสตราจารย์ดรอัชราชลายนนาวินนะครับคณบดีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ร่วมพูดคุยกันในวันนี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันครับในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับแล้วก็สามารถรับฟังติดตามย้อนหลังกันได้ทาง Rtarf YouTube Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ